สวัสดีครับ ผมมานะเพิ่มพูนผู้ในการส่วนประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการอุทยานเล่าข่าว วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมศูนย์ราชการสะดวกของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ซึ่งสถานที่แห่งนี้จะมีเจ้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้บริการประชาชนที่มาติดต่อกับหน่วยงาน ทั้งการขอข้อมูลต่างๆ การร้องทุกข์ การขออนุญาตตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติ และพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า ฉบับปัจจุบัน เช่น การขอเข้าพื้นที่ ขอถ่ายทำภาพยนตร์ ขอเพาะเลี้ยง ครอบครอง สัตว์ป่าคุ้มครอง โดยศูนย์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ถนนพหลโยธิน เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร หากทุกท่านพร้อมแล้ว ไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับศูนย์ราชการสะดวกกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศของศูนย์ราชการสะดวกกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับและขออนุญาตแนะนำในส่วนของพื้นที่ให้บริการดังนี้ครับในส่วนของที่ตั้งศูนย์ราชการสะดวกกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชตั้งอยู่บริเวณชั้นล่างอาคารศูนย์บริการ ประกอบด้วยพื้นที่ให้บริการประชาชนมากกว่า150ตารางเมตรนะครับแล้วก็มีเจ้าที่ที่พร้อมให้บริการมากกว่า20นายนะครับโดยบริการหลักๆนะครับที่เราให้บริการ กับประชาชนณจุดแห่งนี้นะครับที่หรือที่ประชาชนเข้ามาใช้บริการก็คืองานจองบ้านพักแล้วก็งานบริการเรื่องร้องเรียนต่างๆนะครับที่ประชาชนสามารถเดินทางเข้ามาติดตามเรื่องนะครับแล้วก็ใช้บริการในจุดนี้ได้โดยเราทำงานไม่พักเที่ยงนะครับไม่หยุดพักเที่ยงในช่วงกลางวันนะครับแล้วก็เริ่มทำงานตามเวลาราชการนะครับแล้วก็มีบริการในส่วนของการรับสายโทรศัพท์ผ่านระบบสายด่วนนะครับแล้วก็ระบบ call center กลางด้วยครับ ครับหลังจากที่เราผ่านการคัดกรองนะครับในเรื่องของการฉีดวัคซีนครบ2เข็มนะครับก็มาสู่ในส่วนที่ต้องการให้ประชาชนทุกท่านนะครับมีความปลอดภัยกับเจ้าที่ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องของการคัดกรองว่าได้มีอุณหภูมิไม่เกิน 37.5 นะครับอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราจะต้องมีการตรวจสอบเมื่อผ่านการตรวจคัดกรองอุณหภูมิแล้วนะครับก็ประชาชนสามารถที่จะกดคิวเพื่อรับบริการใน4ช่องทางหลักๆก็คือในเรื่องของการจองบ้านพักอุทยานนะครับแล้วก็การชำระค่าธรรมเนียมนะครับเกี่ยวกับการเข้าที่พักนะครับแล้วก็การแจ้งเรื่องร้องเรียนแล้วก็บริการอื่นเช่นการขอคำปรึกษาด้านกฎหมายนะครับ
นอกจากนี้ ศูนย์ราชการสะดวกยังมีช่องให้บริการมากถึง 8 ช่อง จึงสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างสะดวกรวดเร็ว มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชน เช่น ประตูเลื่อนอัตโนมัติ น้ำดื่มให้บริการฟรี ห้องน้ำสะอาด พื้นที่จอดรถ พร้อมจัดให้มีจุดตรวจโควิด -19 และมีการพ่นฆ่าเชื้อเพื่อลดความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกทั้งศูนย์บริการแห่งนี้ยังให้ความสำคัญกับอารยสถาปัตย์ที่ออกแบบเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการ สตรีมีครรภ์และคนชรา เช่น ที่จอดรถสำหรับผู้พิการ ทางลาดสำหรับรถเข็น รถเข็นอำนวยความสะดวก พื้นที่สำหรับจอดรถเข็นเมื่อต้องการรับบริการ ห้องน้ำที่มีไม้เท้าช่วยเดินสี่ขา และสัญญาณขอความช่วยเหลือ ศูนย์แห่งนี้เป็นศูนย์ให้บริการร้องทุกข์กับประชาชน เราให้ความสำคัญกับการรักษาความปลอดภัยในข้อมูลของผู้รับบริการทุกคน โดยจัดให้มีห้องบริการเฉพาะสำหรับผู้ที่ต้องการร้องทุกข์ ที่ต้องการยื่นเรื่องร้องเรียน และผู้ที่ต้องการปรึกษาข้อพิพาทในกรณีต่างๆ การทำงานแบบ One Stop Service ทำให้ประชาชนสามารถติดต่อขอรับบริการทั้งหมดของกรมได้ภายในที่เดียว ได้แก่ งานบริการจองที่พักอุทยานแห่งชาติ สามารถชำระเงินผ่านระบบ e-payment การให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย และยังมีบริการให้ข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงาน ศูนย์ราชการสะดวกกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชในยุคไทยแลนด์ 4.0 มีน้องหนูแดงผู้ช่วยในการให้บริการประชาชนที่สามารถสั่งการด้วยเสียงได้อย่างอัจฉริยะ และเรายังมีระบบติดตามเรื่องร้องเรียนทั้ง 7 ช่องทางด้วยกัน โดยสามารถร้องเรียนผ่านช่องทางออนไลน์ได้ 3 ช่องทาง เพียงแค่สแกน QR Code ก็สามารถเข้าสู่ระบบรับเรื่องร้องเรียนของหน่วยงาน และระบบรับเรื่องร้องเรียนการทุจริตประพฤติมิชอบของเจ้าหน้าที่ และ e-petition โดยสามารถติดต่อผ่านสายด่วน 1362 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ในปัจจุบัน ศูนย์ราชการสะดวกกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้เปิดช่องทางการให้บริการ เพิ่มผ่านรูปแบบ e-service ประชาชนทุกท่านสามารถใช้บริการผ่านเว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกแทนการต้องเดินทางมาติดต่อที่หน่วยงานด้วยตนเอง
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการพารับชมศูนย์ราชการสะดวก พร้อมทั้งสิ่งอำนวยความสะดวก การนำเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงระหว่างประชาชนกับหน่วยงานของเรา อย่างไรก็ตาม หากผู้ที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่ศูนย์แห่งนี้ สามารถติดต่อกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ทางเว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช หรือสายด่วน 1362 ตลอด 24 ชั่วโมง ท่านสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของหน่วยงานของเรา ได้ตามลิงก์ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ รายการอุทยานเล่าข่าว จะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้ง ทุกวันเสาร์ที่ 2 และ 4 ของทุกเดือน เวลา 10 นาฬิกาสำหรับสัปดาห์นี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ